สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมได้มีโอกาสมารีวิวแล็ปท็อป1รุ่นที่น่าสนใจมากๆสำหรับสายงาน 3D นะครับผมมาพร้อมกับการ์ดจอ NVIDIA ที่มากถึง4 จิกนะครับผมรุ่นนี้ชื่อรุ่นว่า Lenovo ThinkPad P51 นะครับสเปคจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวรอติดตามชมรีวิวนะครับแล็ปท็อปเครื่องนี้นะครับเหมาะมากสำหรับสายมืออาชีพที่ต้องการประสิทธิภาพแบบจัดเต็มในราคาที่เข้าถึงได้แค่หมื่นต้นๆเท่านั้น แถมของแถมเนี่ยยังมีให้ครบครันเลยไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเมาส์รวมไปถึงอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับก่อนอื่นนะครับผมขอพูดในส่วนของเรื่องดีไซน์กันก่อนเลยนะครับผม Lenovo ThinkPad P Series นะครับผมเป็นซีรีส์ที่ถูกออกแบบมาให้การใช้งานได้แบบอึดถึกทนนะครับผมผ่านการทดสอบแบบ military grade นะครับนั่นก็คือกันน้ำกันฝุ่นละอองนั่นเองนะครับผมแถมตัวบานพับเนี่ยยังถูกออกแบบมาให้แข็งแรงและก็ทนทานมากๆนะครับผมให้คุณลูกค้าเนี่ยจะไม่ต้องกังวลเลยสำหรับการใช้งานในระยะยาว แป้นพิมพ์ของ ThinkPad นะครับผมถือว่าเป็นจุดเด่นเลยนะครับผมที่ทำให้ Lenovo นะครับมีชื่อเสียงนะครับผมด้วยสัมผัสที่นุ่มพิมพ์แล้วก็สบายมือมากๆนะครับระยะห่างของตัวปุ่มนะครับพอดิบพอดีกับมือเลยนะครับผมแถมเอกลักษณ์ของเขานะครับก็จะมี track point นะครับหรือว่าปุ่มแดงๆที่อยู่กลางหน้าจอตรงนี้นั่นเองนะครับผมที่สามารถใช้เลื่อนแทนเป็นเคอร์เซอร์เมาส์ได้นะครับนอกจากโครงสร้างที่แข็งแรงแล้วนะครับผมในเรื่องของเสียงนะครับผมก็ไม่เป็น 2 รองใครแน่นอนนะครับผม ThinkPad P51 ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับลำโพงคู่สเตอริโอนะครับผมที่ให้เสียงนะครับแล้วก็ชัดแล้วก็ดังดีมากๆนะครับเหมาะสำหรับการประชุมออนไลน์นะครับผมหรือว่าดูหนังฟังเพลงนะครับผมได้เต็มอรรถรสแน่นอนนะครับ
You wanted to come this time.
ลำโพงของ P51 นะครับผมถูกออกแบบมาให้เสียงดีอยู่แล้วนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับผมอยากได้ประสบการณ์การฟังที่ดียิ่งขึ้นนะครับผมตัวเครื่องสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นหูฟังบลูทูธหรือว่าจะเป็นลำโพงก็สามารถเชื่อมต่อได้สบายๆนะครับในส่วนของขนาดหน้าจอนะครับผมตัวเครื่องมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ 15.6 นิ้ว Full HD แบบ anti-glare นะครับผมซึ่งก็คือจอแบบลดสะท้อนนั่นเองนะครับทำให้มองเห็นชัดเจนแม้ในที่ที่มีแสงสว่างมากๆนะครับผมช่วยลดอาการล้าของตานะครับผมซึ่งบางทีถ้าเราเกิดเราใช้งานไปนานๆนะครับผมก็ถือว่ามองจอได้แบบสบายๆนะครับในเรื่องของสเปคนะครับผม P51 ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดานะครับผมตัว CPU มาพร้อมกับ CPU Core i7 Gen 7 นะครับผมแถมยังมีการ์ดจอ NVIDIA Quadro นะครับ M2200 นะครับผมซึ่งเหมาะสำหรับงานตัดต่อกราฟิก หรือว่าจะเป็นสายงานพวก AutoCAD SketchUp ก็สามารถทำได้นะครับในส่วนของ RAM นะครับผมตัวเครื่องมี RAM ให้มากถึง 16 จิกแล้วก็ SSD แบบ 256 แบบ NVMe นะครับผม RAM เนี่ยมีให้ถึง 4 แถวเลยนะครับหมายความว่าตัวเครื่องเนี่ยสามารถอัปเกรด RAM ได้มากถึง 64 นะครับสำหรับสายตัดต่อ render วิดีโอหนักๆนะครับผมบอกเลยว่าใช้งานได้อย่างสบายๆนะครับอีกหนึ่งจุดเด่นของ Lenovo ThinkPad P51 รุ่นนี้นะครับผมก็เป็นในเรื่องของความปลอดภัยนะครับผมตัวเครื่องเนี่ยมีฟังก์ชัน Fingerprint นะครับซึ่งก็คือฟังก์ชันที่เราสามารถตั้งค่าสแกนลายนิ้วมือนะครับปลดล็อกก่อนที่จะเข้าใช้งานตัวเครื่องได้นั่นเองนะครับนอกจากนี้นะครับผมตัวเครื่องรุ่นนี้ยังมีฟีเจอร์ความปลอดภัยอื่นๆอีกด้วยนะครับผมซึ่งก็คือฟีเจอร์ที่ล็อกพอร์ต USB นั่นเองนะครับผมซึ่งเหมาะมากนะครับสำหรับสายใช้งานองค์กรเก็บข้อมูลเยอะๆนะครับผมซึ่งก็ จะมั่นใจได้เลยว่าข้อมูลของคุณลูกค้าเนี่ยจะไม่ได้ถูกขโมยหรือว่ารั่วไหลแน่นอนนะครับ การเชื่อมต่อนะครับรุ่นนี้ถือว่าจัดเต็มเลยมี USB 3 ให้ถึง 4 ช่อง แล้วก็จะมี Type C แบบ Thunderbolt ด้วยนะครับผมมี Mini Display มี HDMI สำหรับต่อออกจอแยกจอเสริมต่อออกมอนิเตอร์ได้นะครับผมเท่านั้นยังไม่พอนะครับตัวนี้ยังมีช่อง RJ45 นะครับซึ่งก็คือช่อง LAN นั่นเองนะครับซึ่งรองรับความเร็วได้สูงสุดเนี่ย 1000/1000 หรือว่าเป็น Gigabit LAN นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ใช้ประชุมออนไลน์นะครับบอกเลยว่า Lenovo ThinkPad P51 ตัวนี้นะครับมีกล้องหน้าให้ด้วยนะครับซึ่งความละเอียดเนี่ยคมชัดระดับ HD นะครับเสริมด้วยไมโครโฟนเนี่ยก็ยังรองรับแล้วก็จับเสียงได้ดีมากๆนะครับในส่วนของโปรแกรมพื้นฐานนะครับของ ThinkPad P51 รุ่นนี้นะครับทางร้านลงเป็น Windows 11 Pro License แท้ให้ แล้วก็จะมีโปรแกรมพื้นฐานต่างๆ ลงให้พร้อมใช้งาน ในส่วนของแบตเตอรี่เนี่ยก็ใช้งานได้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงบวกลบ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของตัวโปรแกรมของคุณลูกค้าด้วยนะครับ ใครบ้างที่เหมาะสมกับ ThinkPad P51 รุ่นนี้ผมขอแนะนำเลยนะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นสายวิศวกรรมนะครับใช้ออกแบบโครงสร้างต่างๆ หรือว่าจะเป็นสายตัดต่อกราฟิกดีไซน์นะครับผมบอกเลยว่าทำได้อย่างตอบโจทย์แล้วก็รวดเร็วแน่นอนนะครับด้วยขุมพลัง CPU ที่เร็วแล้วก็จะมีการ์ดจอที่มาช่วยเสริมในการ render ด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจแล็ปท็อปรุ่นนี้นะครับสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้าน Comdee2you นะครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นราคาอยู่ที่ 11,900 บาท ของแถมก็สุดคุ้มเลย มีกระเป๋าเมาส์แล้วก็อะแดปเตอร์ชาร์จนะครับฝากไว้นะครับสำหรับท่านใดที่ชอบคลิปรีวิวแบบนี้สามารถกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางเราไว้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับผม